เอาครั้งสุดท้ายมาเลย ครั้งสุดท้ายมาแล้ว ถ้ากูเป็นลูกเจ๊กลูกแจวนั้นนะใครที่ก่อรัฐประหารครั้งสุดท้ายเลย กูไม่ให้ได้เกิดนะเว้ยมันหลายครั้งแล้วนะเว้ย ประ ช่างดี ประพัฒน์ช่างดี ให้มึงจำหน้ากูไว้ที่กูถ่ายรูปไว้ให้มึงดูนั่นแหละ มึงจำไว้ประเภทถ่ายรูปไว้ดีๆให้มึงดูหน้ากูหน่อยนะเว้ย นะประพจน์ช่างดีถ้ากูเป็นลูกเจ๊กลูกแจวนะ กูไม่ไว้หน้านะกูบอกไว้ก่อนนะ เอาขึ้นมา ลูกน้องมันแต่ละคนที่ไปปฏิวัติรัฐประหารครั้งสุดท้าย นี่ล่าสุดนี่ จำหน้าไว้ ถ้ากูเป็นลูกเจ๊กลูกแจวอยู่สกลนครนะมึงไม่ได้เกิด รถมึงพังมึงจอดอยู่ที่ไหน มึงจำหน้ากูไว้หน่อยนะประพจน์ประพัฒน์ช่างดี นะ มึงจำไว้ เอาครั้งสุดท้ายมาเลย ครั้งสุดท้ายมาแล้ว ถ้ากูเป็นลูกเจ๊กลูกแจวนั้นนะใครที่ก่อรัฐประหารครั้งสุดท้ายเลย กูไม่ให้ได้เกิดนะเว้ยมันหลายครั้งแล้วนะเว้ย ประพจน์ช่างดี ประพัฒน์ช่างดี ให้มึงจำหน้ากูไว้ที่กูถ่ายรูปไว้ให้มึงดูนั่นแหละ มึงจำไว้ประเภทถ่ายรูปไว้ดีๆให้มึงดูหน้ากูหน่อยนะเว้ย นะประพจน์ช่างดีถ้ากูเป็นลูกเจ๊กลูกแจวนะ กูไม่ไว้หน้านะกูบอกไว้ก่อนนะ เอาขึ้นมา ลูกน้องมันแต่ละคนที่ไปปฏิวัติรัฐประหารครั้งสุดท้าย นี่ล่าสุดนี่ จำหน้าไว้ ถ้ากูเป็นลูกเจ๊กลูกแจวอยู่สกลนครนะ มึงไม่ได้เกิด รถมึงพังมึงจอดอยู่ที่ไหน มึงจำหน้ากูไว้หน่อยนะประพจน์ประพัฒน์ช่างดี นะ